ทีนี้หลักห้าประการนะครับก็เอาไว้ไป เอาไว้ไป ไปอธิบาย เพราะว่ามันอธิบายแล้วยาว อธิบายสั้นๆก็ได้ อ่า ห้าประการนะหลักห้าประการหลักปฏิบัตินะหลักปฏิบัติของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีห้าประการ ที่คนไทยทุกคน ต้องปฏิบัติหนึ่ง เราจะเปิด ให้คนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐ แล้วได้เงินได้งบไปทำจึงแก้ปัญหาประเทศชาติได้เร็วไวจึงจะจึงเป็นการสร้างชาติมหาอำนาจต้องคนคนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐได้ได้งบไปทำอย่างเงี้ยนะฮะ สอง อ่า เราใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจประกาศนโยบายสี่พิหลักทำการเมืองโลก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิที่ทำการเมืองโลกนะ ไม่ ไม่ใช่ลัทธิรัฐธรรมนูญ ลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยเล่นการเมืองน้ำเน่า อยากให้ท่านแยกเส้นทางนี้ถูก แยกสายให้ถูกนะแยกถนนให้ถูกแยกเวทีให้ถูก แยกโลกให้ถูกเออแยกมิตินี้ให้ถูกนะแยกบทบาทคนไทยให้ถูก เราทุกวันนี้เราอยู่ในอยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่ แล้วลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ย มันทำให้ประเทศไทยเล่นการเมืองน้ำเน่ากันอยู่เอ่อเปิดโอกาสให้เล่นการเมืองน้ำเน่าลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ย แต่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไม่มาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยคือไม่เกี่ยวกับการเมืองประเทศไทยไม่เกี่ยวเลย แต่ไปทำการเมืองโลกมาไปทำการเมืองโลกคนละเวทีคนละถนนคนละเส้นเหมือนสายหนึ่งลงใต้สายหนึ่งขึ้นเหนือมันไม่เจอกันมันคนละทางถูกไหม เออนั่นแหละงานผมเป็นงานทำการเมืองโลกใช้บ้านของประชาชนเนี่ยทำการเมืองโลกเออแล้วก็ใช้ประชาชนประชาชนแต่ละคนเนี่ยไปทำการเมืองโลกคือบ้านตัวบ้านเป็นแค่อาคารอ่ะ มันทำหน้าที่เป็นสภาสภาชั้นสูงอ่ะสูงกว่าสัปปายะสภาฐานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสูงกว่านะครับอันนี้เป็นสภาชั้นสูงเพราะไปทำการเมืองโลกในระบอบปกครองใหม่ที่เรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูง หรือธรรมาธิปไตยนั่นเองที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยโลกทั้งใบใช้สองอันเท่านั้นเองคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยซึ่งอัตตาธิปไตยก็คือ เผด็จการอัตตานะตัวกูของกูพรรคกูตระกูลกูเงินกูประเทศต้องเป็นของกูอีกหน่อยราชวงศ์ก็เป็นของกูนั่นมันมี step ขั้นตอนเป็นอย่างนั้นถ้าคนไทยยังปล่อยไปเรื่อยนะ อ่า อีกอันหนึ่งโลกาธิปไตยคือนายทุน นายทุนก็คือคน คือโจรในสูตรอ่ะคือคนคือโจรในสูตรเพราะ เพราะว่าเพราะว่าระบบทุนนิยมเป็นระบบคนรวยปล้นคนจนมันก็คือมันก็คือโจรนั่นเองโจรในสูตร นะ นั่นคือโลกาธิปไตยโลกาธิปไตยคือใช้เงินเยอะ ก็ได้เสียงแยะ ก็ชนะก็เป็นรัฐบาลรัฐบาลสนับสนุนทุกพรรคหรือลงหรือให้ลูกน้องไปสมัครเป็นพรรคก็ได้ก็มาสนับสนุนนายทุนอยู่ดีเพราะนั้นรัฐบาลจึงเสร็จนายทุนหมดนี่ไง เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องโลกมันใช้อยู่สองอันนี้ ระหว่างเผด็จการกับนายทุนมันผสมพันธุ์กัน ก็ออกมาเป็นอะไรกันแล้วแต่นะแล้วแต่จะไปผสมพันธุ์กันก็เป็นอยู่โลกทั้งใบเป็นอยู่อย่างนี้นะจึงก่อให้เกิดสงครามโลกไงเพราะฉะนั้น ที่นี่ไม่มี เพราะประเทศไทยจะประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจแล้วเราจะประกาศต่อเวทีโลกเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมแล้วการันตีเลยไม่มีสี่อย่าง หนึ่งไม่มีสงครามโลกครั้งที่สาม ประเทศไทยการันตีเลยนะครับไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามเพราะอะไรเพราะไม่มีรัฐบาลนั่นเองเพราะมันหมดยุครัฐบาลหมดยุคตัวแทนมันเป็นยุคประชาชนปกครองประเทศเองไม่ต้องไปเลือกตั้งนี่ฮะ ไม่มีรัฐบาลแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้ทุนนิยมอืม ไม่ได้ใช้ระบบทุนนิยมนะระบบการค้าใหม่อันนี้การันตีนะอันนี้สี่นี่ คนจนหายไป ไม่มีคนจนมีแต่คนรวยผูกขาดเป็นพื้นฐาน ประชาชนทุกคนถูกยกระดับเป็นคนรวยพื้นฐานไม่มีคนจนนะ เออ ไม่มีคนจน เพราะว่าหุ่นยนต์หรือ robotic จะมาแทนหมด ประชาชนจะเป็นคนรวยพื้นฐานเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่คือการเซตประชาชนใหม่ ทั้งโลกเลยแต่ว่าประเทศไทยต้องเป็นต้นแบบ ให้เขาเห็นก่อนให้เขาได้ดูได้เห็นก่อนนะทีนี้ประเทศไทยจะเป็นต้นแบบให้เขาได้ก็ต้องมีเส้นทางเดิน เส้นทางเดินนี้ใช้อะไรเดินที่นี่ใช้ธรรมาธิปไตยหรือประชาธิปไตยชั้นสูงผมได้พัฒนา ประชาธิปไตยของโลกเนี่ยให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงไปแล้วดังนั้นประชาธิปไตยที่เราที่โลกใช้อยู่เนี่ยเราไม่ใช้ แล้วอย่างประเทศไทยไม่ได้ใช้ประชาธิปไตยของโลก ที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่ประเทศไทยแต่ประเทศไทยใช้ประชาธิปไตยปลอม คณะราษฎรเนี่ยละ ทำให้ใช้ประชาธิปไตยปลอมขึ้นมาเราใช้ประชาธิปไตยปลอมมาถึง เก้าสิบสอง ปีแล้ว เพราะว่าคณะราษฎรไม่ได้ไปใช้ ไม่ไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญของรเจ็ดนี่ครับซึ่งเขาเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่ได้ไปใช้ไปใช้รัฐธรรมนูญของคณะราษฎรเอง ซึ่งคณะราษฎรก็ไม่รู้หลักอ่าเพราะเมื่อสุดท้ายไปปุ๊บประเทศก็มีรัฐประหารทั้งสิบกว่าครั้ง รัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับ ซึ่งหลักสัจธรรมเขาก็บอกอยู่แล้วประเทศประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญประเทศนั้นจะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าทั้งสิบกว่าครั้งไปมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าแต่ประเทศไทยมีทั้งสิบกว่าครั้งมันก็ชัดเจนแล้วแต่มีรัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับโอ้มันมันชัด <laughs> เราดำเนินผิดเราทำผิดเราหลงผิดเราติดลมการเมืองอยู่เพราะฉะนั้นมีหน้าที่ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ ด่วนเลยนะเป็นเรื่องที่ต้อง รีบเร่ง รีบเร่งเร็วไวปรับตัวด่วนและเซตตัวเองใหม่ด่วนในยุค เอ ไอ เพราะเราเป็นชาติ ที่มีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจเนี่ยเป็นประเทศที่มีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ นะ อ่าโดยการทำการเมืองโลกก็คือบ้านแต่ละหลังจะทำการเมืองโลก ในบ้านก็มีประชาชนอยู่ประชาชนแต่ละคน มีอยู่ในบ้านนั้นมีเลขที่บ้านก็จะมีบัตรประชาชนทีนี้บัตรประชาชนที่ท่านมีก็ต้อง เอามาวางในใบแสดงเจตจำนงนะ เอามาวางในใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงเดี๋ยวไปไว้ที่ไหนแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้เอง ใบแสดงเจตจำนงเนี่ยเป็นการประกาศจุดยืน นะในห้า ห้าหลักการเนี่ยหนึ่งให้คนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐและได้งานไปทำ สองประชาชนประกาศทำการเมืองโลกด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ทำการเมืองโลก ประกาศสี่วิหลักทำการเมืองโลกสามนี่ สามนี้เป็นกิจวัตรประจำเดือนแล้วกันทุกคนมีหน้าที่ ในเดือนหนึ่งมีหน้าที่อาทิตย์แรกเป็นประมุขฝ่ายปกครองอาทิตย์ที่สองเป็นนักธุรกิจทุกคนจะมีทุนสำรองบุคคลคนละยี่สิบล้านบาท อ่าไอ้เงินไม่ใช่เงินสดนะเป็นค่าตัวยี่สิบล้านบาทแล้วค่อยไปแปลงค่าตัว อันที่สาม อันที่สามนี้ อ่าเป็นการ อ่าลงทุนลงลงทุนแรงกายแรงใจแรงปัญญาแรงเงิน นะ ลงทุนแรงกายแรงใจแรงปัญญาแรงเงินนะต้องลงทุนไม่มีของฟรี ที่ผมพูดเนี่ยไม่มีของฟรีนะทุกคนต้องลงทุนแรงกายแรงใจปัญญาเพราะท่านจะไปทำอาชีพชั้นสูงไง ทุกวันที่ที่ท่านอยู่เนี่ยท่านเป็นอาชีพชั้นล่างทำมาหากินด้วยการเช้าไปเย็นกลับทำสามสิบวันได้เงินเดือนมาหนึ่งเดือนก็กินแค่เดือนไม่สามารถจะไปถึงสามเดือนได้ นะเงินเดือนไม่สามารถไปถึงสามเดือนกินแค่เดือนอย่างนี้ก็เรียกเป็นทาสท่านเป็นทาสระบบทุนนิยมอยู่ไม่ได้เป็นคนไทยและท่านชื่อไทยจะทำไมทำตัวเป็นทาสอ่ะเพราะนั้นเลิกทำตัวเป็นทาสหรือมาเป็น ประมุขฝ่ายปกครองท่านจะมีทุนสำรองบุคคลคนละยี่สิบล้านบาทท่านต้องทำตัวแบบนี้ด้วยการทำการเมืองโลก ต้องทำการเมืองโลกนะครับถ้าท่านไม่ทำท่านไม่ได้นะครับท่านจะมานั่งรอรัฐบาลมันหมดยุคแล้วที่จะอาศัยรัฐบาลรัฐบาลเป็นตัวถ่วง เป็นตัวซวยเป็นตัวถ่วงเป็นตัวเกะกะเป็นตัวตัดโอกาสและเป็นตัวกดความมั่งคั่งประชาชนประชาชนจึงอ่อนอ่อนเปลี้ยแล้วเขาคอยช่วยเหลือเพราะเขาอยากปกครองประชาชนให้ประชาชนอ่อนเปลี้ยแล้วเขาคอยช่วยเหลือคอยหยอดน้ำข้าวต้มเลี้ยงไปเรื่อยๆท่านไม่ใช่เป็นเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงนะประชาชนไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะท่านเป็นเจ้าของรัฐไทยเป็นเหนือกว่ารัฐบาลอีกแล้วท่านมาเป็นสัตว์เลี้ยงของรัฐบาลมันทำไมท่านมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลอีก ตัวนายกมีดุลเดียวตัวประชาชนมีสามดุลบัตรประชาชนท่านมีสามดุลนายกมีดุลเดียว ในฐานะนะฐานะระหว่างนายกกับประชาชนเอออย่าไปเอาตัวตัวนายกนะนี่เอาฐานะตำแหน่งไม่ได้ นะเอาฐานะตำแหน่งท่านก็เป็นประชาชนก็มีสามดุล นายกมีดุลเดียวนะจำไว้นายกมีดุลเดียวแล้วท่านทำไมต้องให้ให้นายกคอยเลี้ยงหยอดน้ำข้าวต้มเลี้ยงท่านอ่ะเออ ท่านก็จะผิดกันไปเดี๋ยวเรื่องนี้จะไปคุยกันรายละเอียดอีกทีเพื่อให้ท่านเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai พวกงานผมต้องอัปเดตประชาชนเป็น Sodabaan_Tippatai เพราะท่านจะมาปกครองประเทศเองอ่ะถ้าเป็นประชาชนทุกวันนี้ปกครองไม่ได้ เพราะท่านเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่เพราะเพราะรัฐบาลมันทำให้เป็นเป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> แต่ผมจะทำให้ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองมันผิดกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเลือกสายถูกเลือกงานที่ถูกนะเลือกของแอดธรรมาธิปไตยผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์มาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในระดับอภิมหา ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ระดับปฏิวัติธรรมดานะ ระดับอภิแล้วก็มหาเนี่ยมหาปฏิวัติ ปฏิวัติประเทศไทยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้เลยไม่มีสร้างประเทศไทยใหม่ เพราะประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจเพราะฉะนั้นคุณจะ เอาประเทศไทยปัจจุบันนี้ไม่ได้คุณต้องทิ้ง ทิ้งหมดเลยที่ผมบอกไอ้หกข้อเนี่ยคุณต้องทิ้ง ทิ้งสสทิ้ง พรรคการเมืองทิ้งการเลือกตั้งทิ้งรัฐบาลทิ้งรัฐธรรมนูญทิ้งประเทศไทยปลอมซึ่งปลอมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาเก้าสิบสองปีนี้ต้องทิ้ง เพื่อสร้างประเทศไทยใหม่อ่าเข้าใจนะ และการทิ้งเนี่ยมันมีสภาพเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้าตากทิ้งอ่ะไม่ใช้ไม่สานต่อแล้วพระเจ้าตากไปสร้างเมืองใหม่เลยเหมือนกันที่นี่ก็จะใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตาก ใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากทั้งสามอันเลยหนึ่งกู้ชาติสองยุทธศาสตร์สร้างชาติใหม่สามทำนุบำรุงศาสนาอันเนี้ยที่นี่เดินตามรอยพระเจ้าตากเลยเพราะฉะนั้นที่นี่จะมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเกิดขึ้นท่านใดอยากร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองสมัครเข้ามาครับโดยเฉพาะท่านที่จับได้ไล่ทัน เป็นเพจดังทั้งหลายที่เป็นแกนนำทั้งหลายนะที่จับได้ไล่ทันน่ะ ท่านต้องมาที่นี่สมัครเป็น ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองถ้าท่านต้องการสร้างประเทศไทยใหม่ ท่านก็เห็นแล้วท่านจับได้ไล่ทันท่านรู้แล้วประเทศไทยมันเลอะเทอะเละเทะ มันหมดสภาพมันวิปริตวิปลาสมันไม่ควรจะรักษาเอาไว้มันมีหน้าที่ทิ้งอย่างเดียวเพราะนักแกนนำทั้งหลายก็รู้ว่า ต้องทิ้งประเทศไทยต้องสร้างประเทศไทยใหม่ เพราะฉะนั้นเชิญมาที่นี่ครับนะเพราะว่าท่านที่ท่านทำอยู่นั้นน่ะ คือท่านทำอยู่ในโลกของ การเมืองน้ำเน่าไง ต่อสู้กันต่อสู้กันเนี่ยที่ท่านต่อสู้มาตั้งแต่สีแดงสีเหลืองแบ่งกันแล้วก็มาเป็นสลิ่มสามนิ้วสามกีบแล้วก็มาเป็นด้อมส้มตอนเนี้ยนะ มันเป็นการทำการเมืองเป็นการเล่นการเมืองน้ำเน่ากันอยู่นะแกนนำทั้งหลายก็พาประชาชนไปเล่นการเมืองน้ำเน่ากันอยู่ มันจะเป็นต้องเล่นเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกเป็นการอาการอักเสบ ของของการเมืองน้ำเน่าอ่ะมันก็ต้องแสดงออกอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ จับได้ไล่ทันและเป็นการอักเสบแต่มันไม่ได้แก้มันไม่ได้จบ เพราะฉะนั้นการจะแก้จะจบนี่มันจะต้องอีกอันหนึ่ง อีกมาตรฐานหนึ่งนะครับมาตรฐานใหม่ที่เตรียมไว้ให้นี้แหละครับ ก็ขอเชิญท่าน เขาเรียนรู้กับมาตรฐานใหม่ ที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยที่เราจะทำการเมืองโลกนี่ไง ผมจึงต้องเชิญชวน แกนนำทั้งหลายนั่นนะนะ มาเส้นทางนี้ เส้นทางที่ท่านไปต่อสู้นั่นมันเป็นเส้นทางของการ เล่นการเมืองน้ำเน่าท่านต่อสู้อยู่ในเกมการเมืองที่เขาเล่นการเมืองน้ำเน่าท่านสู้ไปก็เหนื่อยลำบากยาก แล้วไม่ได้แก้ปัญหาประเทศนะครับทุกวันนี้ท่านก็ จากที่เคยเป็นฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวนี้มาก่อนกันละภาพล่าสุดที่เห็นนี่เห็นจตุพรกับ สนธิใช่ไหมเออนั่นแหละในสุดก็ต้องมาตรงนี้เออแล้วทำไมทำไมไม่ตั้งตั้งแต่แรกล่ะ <laughs> ทำไมไม่ทำแต่แรกล่ะ <laughs> เข้าใจไหมแต่ผมไม่ไทยเงียบ ไทยเงียบนี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ใช่คำตอบประเทศไทยแล้วมันแก้ปัญหาไม่จบแล้วมันก็วนอยู่เงี้ยมันทำให้เสียเวลาไปต่อสู้ตากแดดตากฝนเป็นแรมเดือนแรมปีประเทศก็ไม่จบหรอกครับมันจะวนอยู่ในเขาวงกตเพราะว่า เพราะว่าประเทศไทยละเมิดหลักสัจธรรมการปกครองประเทศไทยตั้งสิบกว่าข้อละเมิดตั้งสิบกว่าข้อ ผมจะ ให้เห็นนะฮะอธิบายให้เห็นนะ ตอนนี้โทรศัพท์เข้าต้องขออนุญาต โทรศัพท์ก่อน